อ้าวก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับเพชรออโต้คาร์อีกแล้วนะครับผมก็มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันเนาะ สวย ปีเก่าแต่ได้ตัวท็อปอ่าตัวนี้เป็น Honda City ปี ศูนย์แปดจุดเก้า SV ตัว SV นะคือคือท็อปสุดของรุ่นนี้เลย อ่าถึงจะเก่าแต่ก็กิฟอะบอกเลย สีสันดีครับสีสันเต็มหมดเลยหลังคงหลังคาสีสันดีมาก อ่าดีจริง ตัวเนี้ยมันเป็นตัว วี มันก็ได้กระจังหน้าไฟตัดหมอกเนาะ พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่อ่า เรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่าเพื่อนๆพี่ๆนี่ครับน็อตไม่มีขยับครับ น็อตฝา น็อตแก้มห้องเครื่องสะอาดใสๆเห็นไหม ใสๆอย่างนี้เลยนี่นี่สตาร์ทอยู่นะครับรถสตาร์ทเครื่องอยู่ใสๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับ โอ้โหสวยกิฟครับฝาโปร่งเดิมจากโรงงาน บอกแล้วว่ากิฟจริง ไม่หลอกก็ครับ อ่ะเรามาดูภายในกันดีกว่า นี่ ภายในเป็นเบาะสีดำนะเบาะผ้านะ เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ เนาะ แอร์แบ็กคู่หน้านี่ครับ พวงมาลัย multifunction แน่เห็นไหมปรับ speed อะไรก็ว่ากันไปเนาะคอนโซลคอนโซลสวยครับเบาะสวย อืม สวยมากครับ ประมาณนี้ อ่ะดูเบาะหลังกัน เบาะหลังก็สะอาดใสนี่ นี่รถผมยังไม่ได้ล้างไม่ทำอะไรนะผมได้มาสภาพแบบนี้เลย อืม เอาดูท้ายกัน นี่ครับท้ายครับเป็นอาร์คเดิมๆน็อตไม่มีขยับครับคันนี้บอดี้สวยจัดเลยครับ นี่ดูยางอะไหล่อ่างสวยๆครับเห็นไหม โอเค อ่างสวยๆแบบนี้เลยเนาะ สีสันดีครับราคาก็ถูกแน่นอน ซื้อสดนี่ถูกถูกเลยพี่ๆยางเยิงดีครับ ล้อแม็กแท้จากโรงงานครับ ได้ตัวท็อปเนาะสวยๆเลย คันนี้ คันนี้เงินสดนะภาษีหกนะพี่คันนี้เงินสด ผมขายอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันบาทพอเอาแค่ราคานี้เลยหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันบาท ถ้าผ่อนก็จะพอๆกับเซริโอแหละ ก็ผ่อนผ่อนปีหน้าไปเลยเนาะเออผ่อนทีปีหน้าแหละพี่ๆก็ผ่อนอยู่ประมาณเดือน สามพัน กว่าบาทเดี๋ยวหกเดือนหลังจากปีหน้าผ่อนเดือนแรกนับไปอีกหกเดือนผมผ่อนให้เลยพี่ๆผ่อนเดือน สองพัน พอที่เหลือผมผ่อนให้หกเดือนหลังจากหกเดือนก็ผ่อน สามพัน ก็ประมาณนี้นะพี่ๆยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยเนาะและถ้าพี่ๆสนใจคันนี้หาใช้ ไว้ให้แม่บ้าน ผมแนะนำเลย ยังไงก็ดีแน่นอน ผมรับประกันเครื่องเกียร์ครับ ไม่ต้องกลัว สนใจก็ ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า ห้า ห้า สอง แปด หก เพชรครับ หรือไม่ก็ add ไอ ดี ไลน์มาได้เลย P E T C H underscore A U T O เพชรออโต้ วันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะพี่เนาะก็มืดแล้วเนาะรถสวยจริงครับ ก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยเนาะถ้าสนใจก็ทักมาด้วยครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ